สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับ LisaWay อีกครั้งนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็เฝ้ารอคลิปใหม่ๆของแอดกิฟกับแอดโป้ใช่ไหมคะ ขอบคุณที่สนับสนุนกัน และถ้าคลิปนี้ชื่นชอบอีกก็อย่าลืมคลิกนะคะ กดติดตามไว้ follow subscribe แล้วก็คลิกไลค์ได้ด้วยนะคะ วันนี้แอดกิฟค่ะมากับอีกคลิปหนึ่งซึ่งตั้งใจทำมากๆ แล้วก็รวบรวมข้อมูลมา เพราะเชื่อว่านะมันเป็นคลิปที่แบบว่าดูแล้วจะต้องยิ้มทั้งน้ำตาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเราจะเล่าถึงมุมมองของ Lisa ที่ซับน้ำตาให้แฟนๆนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ถึงแม้ว่า เรากับน้องนะคะ จะเป็นไอดอลที่แบบว่าน้องดังระดับอินเตอร์แล้วเนาะ แล้วก็อยู่ไกลจากแฟนๆหลายๆประเทศนะคะ อยู่กันคนละที่ แต่เวลามีทุกข์ใจหรือมีเรื่องเศร้า Lisa ซับน้ำตาให้กับหลายๆคนทั้งที่ตัวน้องเองก็อาจจะไม่รู้ตัวนะคะ วันนี้กิฟจะขอเปิดจดหมาย 4 ฉบับค่ะ ซึ่งเป็นลิลลี่จาก 4 ประเทศด้วยกันนะคะ ขอเปิดกันที่ฉบับแรกค่ะ แอดอ่านแล้วน้ำตาซึมเลยทีเดียวค่ะ น้องเป็นชาวฟิลิปปินส์นะคะ ชื่อว่าโดลินแม็กบาโตค่ะ น้องบอกว่าฉันอยากจะเขียนจดหมายถึงคุณมานานแล้ว แต่ไม่มีความกล้าพอนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณเป็นแบบอย่างของฉันจริงๆค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าคุณเป็นเด็กไทยธรรมดาคนหนึ่ง แต่สำหรับฉันแล้วพี่ Lisa นะคะ เป็นแรงบันดาลใจมากๆเลย แอบดีใจค่ะที่เราชอบอะไรเหมือนๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตด้วย น้องโดรีนบอกว่า Lisa เนี่ยทำให้เธอรู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยอายุแค่ 12 ปีเท่านั้น แต่ว่าน้องมั่นใจว่ามีศักยภาพค่ะ เพราะว่าพี่ Lisa เป็นต้นแบบที่ทำให้เธอมั่นใจนะคะ ฉันอาจจะไม่สวยเหมือนเด็กผู้หญิงคนอื่นๆค่ะ เพราะฉันออกจากอ้วนท้วนสมบูรณ์หน่อย และฉันก็ไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ แต่ฉันมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ โดลินบอกว่าทุกวันที่ฉันส่องกระจก ฉันก็จะบอกว่าฉันสวยในแบบของฉัน ฉันอาจจะไม่เหมือนคนอื่น แต่ว่าฉันมีเสน่ห์ค่ะ เหมือนกับคุณที่อายุแค่ 23 ปี เป็นคนไทยด้วย แล้วคุณก็สวยไม่เหมือนใครนะคะ โดลีนบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนเดียวค่ะ ที่เป็นชาวฟิลิปปินส์ในกลุ่มเพื่อนนะคะ เพื่อนเธอมีประเทศอะไรบ้าง เป็นชาวญี่ปุ่น ชาวเกาหลี และชาวจีน รวมไปถึงชาวอินเดียด้วย เธอบอกว่ากว่าจะเป็นที่ยอมรับนั้นยากมากๆเลยค่ะ แต่อย่างน้อยเธอได้พี่ Lisa เป็นต้นแบบก็คือเธอเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อยากให้ทุกคนยอมรับว่าเธอเป็นใครนะคะ พูดเลยนะคะว่าน้องโดลีนนั้นกดดันมากๆเลย แอดบอกว่าน้องเป็นชาวฟิลิปปินส์ใช่ไหม แต่น้องเป็นชาวฟิลิปปินส์ค่ะ ที่ไปเรียนอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ จดหมายฉบับนี้มาจากสหรัฐ เพราะฉะนั้นรู้เลยใช่ไหมว่าน้องเนี่ยแค่มองตาก็เข้าใจแล้วนะคะ อย่าง เจ้าลิสเนี่ยเขาก็ถูกเหยียดมาเยอะผ่านทุกอย่างมาเยอะด้วยความแบบว่าแกร่งของผู้หญิงเอวบางๆคนหนึ่งจริงๆนะคะ น้องโดลีนก็เลยบอกว่านี่แหละพี่ Lisa ก็เป็นต้นแบบของหนูนะคะ โดลีนบอกด้วยว่าเวลาเธอมีความทุกข์ค่ะ เธอก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็คือแอดเดาว่าน่าจะตั้งภาพพี่ Lisa ไว้เนาะ แล้วก็จะดู Lisa บนหน้าจอบนคอมพิวเตอร์ของฉันเอง ถ้าคุณมีความสุขคุณยิ้ม ฉันก็จะยิ้มตามนะคะ แล้วก็อวยพรของให้พี่ Lisa นั้นมีความสุขด้วยค่ะ โดลีนยังเล่าอีกนะคะว่าพี่ Lisa นั้นผ่านการเป็นเด็กฝึกมายาวนานมากๆเลย เชื่อว่าพี่ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก แต่ว่าพี่ Lisa ผ่านมันไปได้ ผ่านไปได้โดยไม่ลังเลเลย แล้วก็ขอบคุณที่ Lisa เป็นส่วนหนึ่งของ blackpink เป็น main rap เป็นแรปเปอร์หลัก แล้วก็เป็นนักเต้นชั้นนำที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ น้องโดลินก็ยังบอกอีกว่าเวลาดูพี่ Lisa แรปนะ น้องก็จะถามตัวเองว่าแล้วฉันจะทำได้บ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าพี่ Lisa ทำได้ ฉันก็อยากจะทำให้ได้ เพราะว่าพี่ Lisa เป็นคนใจดีแล้วก็มีความสามารถ ความฝันอันสูงสุดของน้องที่เขียนมาในจดหมายก็คือ อยากพบพี่ Lisa ตัวเป็นๆสักครั้งในชีวิตค่ะ แล้วก็บอกด้วยว่าแหมแต่โควิดแบบนี้ทำให้ความฝันของฉันคงยิ่งไม่เป็นจริงเข้าไปใหญ่อะนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องโดลีนแล้วก็ทุกคนจริงๆค่ะ ตอนนี้พี่ Lisa ก็คงเดินทางไปไหนไม่ได้จริงๆนะคะ และไฮไลท์ค่ะ น้องโดลีนบอกว่าฉันเนี่ยผ่านเรื่องราวเลวร้าย หดหู่และเจ็บปวดมากๆนะคะ แต่ว่าคนที่ทำให้ฉันหยุดร้องไห้ก็คือ Lisa นั่นเองค่ะ เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอช่วยได้มากเลยจริงๆ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจมาตลอดหลายปีนะคะน้องก็ยังบอกอีกว่าลลิสามโนบาลนี่แหละ มักเน่ของ blackpink นี่แหละ ที่ช่วยชีวิตฉันไว้นะคะ โอ้โห สุดยอดเลยจริงๆนะคะ นี่เป็นจดหมายฉบับแรกกับน้องชาวฟิลิปปินส์วัย 10 กว่าๆที่ต้องใช้ชีวิตค่ะ เผชิญกับทุกอย่างทั้งเรื่องเชื้อชาติความมั่นใจ การยอมรับอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เป็นจดหมายฉบับแรกที่ส่งมาแล้วก็บอกว่ารักพี่ Lisa เสมอซาลังเฮด้วยค่ะ น่ารักจริงๆเลย โอ้โห ฉบับแรกนี่แอดก็ใช้เวลาอ่านไปนานเนาะ แต่ว่าก็อยากจะเล่าเพราะว่าน้องก็เขียนมายาวจริงๆค่ะ ไปฉบับต่อไปกันเลย ไปดูแฟนจากอินเดียกันบ้างค่ะ ฉบับนี้สั้นๆนะคะ มาจากน้องเกรซี่ค่ะ ก็บอกว่าถึง Lisa โอนี่นะคะ โอ้โห น่ารักทุกคนจะแบบว่าใช้ภาษาเกาหลีตลอดไม่ว่าจะเขียนมาจากประเทศไหนนะคะ บอกว่า อย่างแรกเลยที่ฉันจะบอกคุณคือคุณเป็นนักเต้นที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันรู้จักเลย แล้วคุณก็สร้างแรงบันดาลใจให้ฉันมากๆเลยนะคะ ติดตามเรื่องราวของ Lisa มาโดยตลอดชีวิตของคุณเต็มไปด้วยการต่อสู้ แต่ว่าคุณยังเติบโตแล้วก็ส่องแสงเหมือนเพชรเม็ดงามที่สวยที่สุดค่ะ เรื่องราวของคุณเป็นแรงบันดาลใจมากๆเลย ว่าฉันเองก็น่าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่า Lisa ก็เป็นแบบอย่างที่ทำให้เห็นแล้วนะคะ น้องยังเขียนอีกด้วยว่าไม่รู้จริงๆว่าพี่ลิสจะได้อ่านจดหมายฉบับนี้หรือเปล่า แต่อยากจะบอกจากใจจริงๆว่ารู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้พบคุณแล้วก็บอกสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองด้วย ทิ้งท้ายว่า Lisa สวยเท่ไม่มีที่ติจริงๆ คนอะไรสมบูรณ์แบบมากๆ perfect รักคุณมากๆจากแกรซี่ค่ะ เปิดจดหมายฉบับที่ 3 กันแล้วนะคะ มาจากแอฟริกาใต้ค่ะ คนนี้น่ารักมากๆค่ะ เขาบอกว่า Lisa รู้หรือเปล่าว่าคุณน่ะเป็นคนโปรดของฉันเลยนะคะ คุณเป็นหนึ่งในแรปเปอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าฉันรักคุณมาก ทั้งๆที่ฉันไม่เคยเจอคุณมาก่อน แหมคนนี้ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลยนะคะ ใครเป็นแบบนี้บ้างคอมเมนต์กันมาหน่อยเร็วอ่ะแอดอ่านต่อนะคะ น้องบอกว่ารอให้พี่ Lisa มาที่โจฮันเนสเบิร์กนะคะ อยากจะเจอและทำอะไรรู้หรือเปล่า อยากจะขอกอดค่ะ อยากจะขอกอดใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับ Lisa ค่ะ และน้องยังบอกอีกว่าเมื่อไหร่ที่เห็นรอยยิ้มของพี่ Lisa ค่ะ ก็จะทำให้ฉันเนี่ยร้องไห้ไปด้วยนะคะ น้องบอกว่าวงเล็บมีความสุขทั้งน้ำตาค่ะ รักพี่ Lisa จริงๆ อยากจะพบในสักวันหนึ่งนะคะ น้องอายุแค่ 16 ปีเท่านั้น แต่จะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะพบพี่ให้ได้ค่ะ และความน่าทึ่งของเขาเรียกว่าแฟนคลับวัย 16 ปีคนนี้คืออะไรรู้เปล่าคะทุกคน ในจดหมายน้องเขียนว่า ตอนนี้น้องกำลังเรียนภาษาเกาหลีด้วยค่ะ เผื่อว่าสักวันหนึ่งพบพี่ Lisa เนี่ย ฉันจะได้พูดคุยกับพี่ได้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วย และน้องก็ทิ้งท้ายว่า ฉันก็ชื่นชอบเจนนี่จีซูและก็โลเซ่เหมือนกัน แล้วก็จบเก๋ๆว่าอยากให้ blackpink นะอยู่ในแบบ in my area ด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อ่ะ ไปถึงฉบับที่ 4 กันแล้วทายซิทายซิติ๊กตอกติ๊กตอกมาจากประเทศไหนนะคะ ไปเลย ฉบับที่ 4 จริงๆ แอดก็ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเขียนได้จี๊ดใจมากๆ เขียนถึงพวกแอนค่ะ น้องแอนทั้งหลายนะคะ อันนี้ฟังไว้เลยนะคะ น้องอัฟราค่ะ น้องบอกว่าฉันอยู่บังกลาเทศนะคะ เข้าวงการเคป๊อปปี 2019 และ blackpink นี่แหละ เป็นกลุ่มศิลปินที่ฉันชื่นชอบมากๆ เพราะว่าทักษะการเต้นนะคะของพี่ Lisa เนี่ยแหละค่ะ มันสุดยอดจริงๆนะคะ น้องบอกว่าฉันรู้นะว่ามีพวกแอนตี้มากมาย มารบกวนมายุ่งวุ่นวายกับพี่ Lisa ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปคิดเยอะ เพราะว่าพี่เป็นไอดอลเคป๊อปที่เป็นที่รักมากที่สุดและมีความสามารถมากที่สุดอีกคนหนึ่ง และไม่ต้องห่วงค่ะ เราจะรักคุณและก็จะรักคุณต่อไปทุกๆวันด้วย น้องบอกว่าหวังนะคะว่าพี่ Lisa แล้วก็ blackpink เนี่ยจะมาบังคลาเทศสักทีค่ะ blink บังคลาเทศนะ รออยู่เต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยมีสุขภาพที่ดีด้วย จากแฟนบังกลาเทศของคุณลงท้ายจดหมายว่าน้องอัฟรานั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะแอนก็แอนเถอะนะคะ ต้องบอกว่าจดหมายที่เป็นที่รักนะคะ ที่เขียนถึง Lisa เนี่ยเยอะจริงๆ วันนี้แอดคัดมาให้ก่อน 4 ฉบับเนาะ คลิปมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไป ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้พิมพ์มาหน่อยว่าอยากดูอีก เดี๋ยวแอดจะเปิดจดหมายไปเรื่อยๆของหลายๆประเทศนะคะ แล้วก็ชอบแล้วคอมเมนต์ไม่พอกดนะคะ Subscribe ให้ด้วย เราจะได้เจอกันไวๆนะคะ วันนี้มาเล่าก่อนกับจดหมาย 4 ฉบับที่แอดมองว่าสุดยอดมากๆเลย ยิ้มทั้งน้ำตานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่น้องทำให้ทุกคนมีแรงสู้ในทุกๆวัน แม้เราจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันก็ตามค่ะ วันนี้ LisaWay ไปก่อน สวัสดีค่ะ